ตอนนี้คุณมีคนคุยปะ
มีบ้าง
คือคนนั้นปะ
มีบ้าง มีบ้าง
นี่ไม่รู้
คนอื่นไม่มีแล้วเบส
<laughs> คนนี้ไม่รู้อยู่แล้ว
เลิกก้อยอ่ะสองสามเดือนนะคือแบบเต็มไปเลยอ่ะแล้วพี่ก๊อกหลุดตอนมาญี่ปุ่นกับเขานี่แหละ ไปลากคนนั้นมา ไปลากคนนี้ ไอ้นิกกี้ ไปลากคนนี้มา ผู้หญิงแบบสิบยี่สิบคนน่ะเบส
มีแนะนำไหมพี่นิกกี้
คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ เดือนสองเดือนแล้วนี่
<laughs> อะไรอ่ะ
เบส
โอ้โอเช็คความสวยก่อนนะคะทุกคนค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ พบกับรายการรถรับผู้ วันนี้นะคะ คนที่เราจะไปรับนะคะทุกคนเป็นพี่ชายสุดที่รักของเบสเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเบสมาออกรายการพี่เขาพอดีก็เลยถ่ายรายการตัวเองด้วยเลยละกันนะคะ นั่นก็คือพี่นิกกี้นั่นเอง ส่วนใครที่อยากเห็นรายการที่เบสออกในช่องพี่นิกกี้เนาะก็ไปดูช่องพี่นิกกี้ได้ วันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่นิกกี้นะคะ มาขึ้นรถน้องเบสบ้างเพราะปกติเนี่ยน้องเบสไปขึ้นรถพี่นิกกี้บ่อยแล้ว เขาต้องมาขึ้นคืนเราซะหน่อย เพราะว่ารายการเนี้ยจุดเริ่มต้นคือแบบเอ้ยก็อยากเป็นแบบพี่นิกกี้เลยนะ ซึ่งใครๆที่แบบถ้าใครเคยตามเบสอาจจะรู้ว่าเบสเคยพูดว่า พี่นิกกี้เนี่ยคือเป็นฝั่งชายใช่ไหมฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเป็นเบสคำสิงเออก็เลยแบบอ่ะสักหน่อยเดี๋ยวมารับเจ้าตัวเขาดีกว่า มาแล้ว
โอ้เบสรถ ฟิล์มมืดเนาะ
สวัสดีค่ะ เอาไง
ฟิล์มมืดมากเลย
แล้วไงไม่ดี
แล้วถ้าเปิดมันไอ้นี่เปล่าน้อง มันร้อนเปล่า
<laughs> ไม่ดีเหรอไม่ ดีเหรอ
มันร้อนเปล่าพี่ก็แล้วแต่เบสอะ
เอาเปิดเวลาอยากเปิดเวลา
เบสคำสิงพี่
อยาก <laughs> อยากเปิดปะล่ะ
เบสคำสิง <laughs> เปิดทุกคนเลยพี่เห็นนะอูโน่ก็เปิด
เปิดหลังๆแต่ให้พี่นิกกี้เอาเปิดแต่แรกเลยปะล่ะ
อะไรโอ้โห ได้หมดพี่ก็ได้หมดยังไงก็ได้พี่แล้วแต่เบสเลย
เฮ้ยรายการนี้คือต้องโสดนะ
ผมโสดแต่คุณโสดหรือเปล่า
เฮ้ย โสด
เพราะผมที่ผมรู้มามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่ารู้อะไรมา
ที่ผมรู้มาเหมือนคุณแบบเริ่มคุยกันเดือนสองเดือนแล้วนะ
อะไร
ที่ผมรู้มาเบส
รู้จากไหนวะ
อ้าวผมก็รู้
เฮ้ยรายการนี้ของหนูนะเว้ยหนูต้องแซวพี่
ไอ้เบสพี่ร้อนกูน้ำลายไหล เบสกูร้อน เบส เบสปิดไม่ร้อน เบสมันร้อน
ร้อนหรืออาย
มันร้อนเบส
เฮ้ยอย่าอายดิ
เบสมันร้อนโอ้โห
เฮ้ยเราจะอายทำไมวะ
โอ้โหเบสนี่บ่าย บ่ายสอง
อรรถรส
โอ้โหเบสบ่ายสองเลยเนี่ย
เฮ้ยเห็นป่ะเขาให้เราไปก่อนเลยเราเปิดประทุน
หนูขับพอนะ เราไปจอดใต้ร่มไม้คุยกันไหม
รายการเนี้ย
ก็ยอมหมดเอออย่างนี้ดีกว่า
หนูลอกพี่เลยนะเว้ย
ดีทำแทนพี่ไปเลย ขอบขอบคุณมากมันก็ไม่ได้ทำแล้วเบสมันไม่รู้จะคุยกับใครอะ
พี่จะไม่ทำแล้วเหรอ ร้อน เยอะแยะผู้หญิงโสดเยอะแยะหนูยังโสดเลย
อะไรนะ
หนูก็โสด
หนูก็โสดหนูพี่เล็งเป็นน้องมาแล้วดิ เข้าใจป่ะ
แน่นอน
เออคนเรามันมีอย่างนี้นะมันมีแบบถ้าเราจะเล็งอะแต่แรกก็คือเล็งเลยแต่ว่านี่เหมือนเล็งเป็นน้องไปแล้วอะดิ
เล็งก่อน อ๋อแล้วถ้าเล็งเป็นแฟนก็จะอีกแบบหนึ่งเหรอ
เออ เอออีกแบบนึง
มันจะเข้าหายังไงอะ
เล็งอุ้ยถ้าเล็งเป็นแฟนมันก็จะนิ่งกว่านี้นะ มันก็จะแบบ
เฮ้ยอยากเห็นพี่นิกกี้จีบสาวเอาแบบ
โอ้นิ่ง
จริงเหรอเป็นไงเป็นไง
นิ่งเลย act พี่ act ชีวิตจริงพี่ act เบส
ยังไงอะ
act ชีวิตจริงเงียบเบส
หรอ
เออ
เฮ้ยแต่สเปคพี่เป็นไงอะ
สเปคจริงนี่ก็ยังเหมือนเดิมอะ พี่
มวยมวยเหรอ
ชอบคนเรียบร้อยแปลกเหมือนเดิมเลยก็คือแบบชอบคนที่ต่างกับพี่อะ
อ๋อเออแต่แฟนพี่ทุกคนเรียบร้อยหมดเลยนะ
เรียบร้อย ก้อยซ่าสุด
<laughs> พี่สาวหนู
<laughs> น่ารักก้อยน่ารัก
พี่สาวเป็นเอง
เนี่ยแถวบ้านก้อยเลยแถวนี้
เอาจริงเหรอเออแล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้คุณมาหาพี่ก้อยเหรอ
เออ ไม่เมื่อกี้มาประชุมหนัง มาผมจะเป็นผู้กำกับไง
อ๋อ อ๋อจริงปะเนี่ย
จริง
เหมือนพี่แจ๊คกันเหรอ
เออ
อันนั้นเขาได้ร้อยล้านนะ
ใช่
แล้วคุณจะทำได้กี่ล้าน
ก็คุยกับป๋องอยู่เพราะว่าได้สักนี่ขอแค่ไม่เจ๊งก็พอแล้ว
โอ้ยแต่ทำหนังไม่เจ๊งอยู่แล้วป่ะ
แต่น้องมาเล่นด้วยดิมารับเชิญไหมล่ะ
ได้หนูเล่นได้อยู่แล้วเพื่อพี่นิกกี้ได้หมด
ได้ขอบคุณมากน้องเพราะว่าเมื่อกี้นัดนัดคุยกับพี่พศ พี่สนิทกับพี่พศ
มา
พี่ก็เลยบอกพี่พศว่าพี่พศ ทำสิถ้าพี่ทำอ่ะเดี๋ยวผมคุยกับพี่ป๋องให้ก็เลยนัดเขามาเจอกันวันนี้
อ่า อ่า
อ่า นัดป๋องกับพศมาคุย
หนูจะได้เป็นนางเอกไหมเนี่ย
มาเล่นได้หลังพี่พศอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ ชะนีจะน้อย
เออใช่
เออชะนีจะไม่ค่อยเยอะ
เออใช่แต่ผู้ชายไงหล่อทุกคนนะ
แต่ว่ามาเล่นได้ อ๋อสนังพี่พศใช่ไหมล่ะ
เหมือนพี่พศจะเลือกหน้าตาเออชอบคนหล่ออะไรเงี้ย
ชอบชอบ ใช่เขาชอบคนหล่อเขาชอบชอบผู้ชาย
เออ เฮ้ยหนูก็ชอบคนหล่อมีแนะนำไหมพี่นิกกี้
ก็คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอเดือนสองเดือนแล้วนี่
<laughs> อะไรอะ
เบส ฮะ
อะไร
ก็คุยกันเดือนสองเดือนแล้ว
ใช่รู้จักกันไงก็เลยคุยกัน
พี่รู้ คุยกันแล้วเดือนสองเดือนเราเทปนี้เราคุยเป็นพี่น้องกันดีกว่าปรึกษาความรักไม่ต้องไปจีบมันหรอก เออ
ตอนนี้คุณมีคนคุยปะ
ไม่มีเลย
จริงเหรอ
เออ
โกหกอันเนี้ย
จริงๆไม่จริงๆเบสอันนี้ว่ะคนไทยไม่มีเลย
โกหก อ่ะต่างประเทศ
มีบ้าง
คือคนนั้นปะ
มีบ้างมีบ้างแต่มันไม่ได้คุยทุกวันอ่ะเบสมันแบบ ถ้าคนแบบกินข้าวดูหนังอ่ะไม่มีเลย แบบ FaceTime ก่อนนอนทุกวันเลยไม่มี ไม่มี
งั้นก็ไม่เรียกคนคุยปะ
มันมันก็มีคุยเยอะคุยน้อยอ่ะ
คนคุย คนคุยนี่คือต้อง FaceTime ไหมหรือต้องบอก good night good morning อย่างงี้ปะ
คำว่าคนคุยของน้องเบสคืออะไรอ่ะ
ก็ไปไหนก็บอกกันอย่างงี้ปะ
ถ้าแบบไปรับไปส่งกันคุยกันทุกวันเอาดอกไม้มาให้เหมือนเบสอะไม่มี
เออ
<laughs> คุยกันทุกวันแบบเบสอะไม่มี
อ๋อ รายการใครวะ อ้าวแล้วแล้วคนต่างประเทศอะ
ฮะ
คนต่างประเทศอะ
มันก็คุยกันแบบคุยบ้างแต่ไม่ได้คุยทุกวันอะ แบบ
อย่างนั้นมันก็ feel พี่น้องปะ
มันก็แบบมันก็เราเราก็คิดกับเขามากกว่าพี่น้องหน่อยแหละแต่ว่า มันมันเจอกันยากไงเบสมันอยู่แบบคนละประเทศอ่ะเออมันก็ไม่ได้แบบ
อยู่คนละประเทศ เอาไม่ให้งั้นก็ให้ผู้หญิงมาอยู่ด้วยดิ
อะไรนะ
ให้ผู้หญิงมาอยู่ด้วยดิ
เราเลี้ยงเขาไม่ไหวเลยสิ ใช่ไหมล่ะ
แหมระดับพี่นิกกี้
ฮะ
ระดับพี่นิกกี้
โอ้พี่เซ็งมากเลยปีนี้ทั้งปีพี่ไม่มีเงินเก็บเพิ่มสักบาทเลย
เวอร์
จริง
ทำไมอ่ะ
เที่ยวหมดเบส เที่ยวยับ
เนี่ยพอโสดแล้วก็เที่ยวเนี่ย
เออ
เออ
นี่ก่อนมาเจอน้องเมื่อวานก็เมาแล้วแหละ
ดูดูรู้ตาลอยๆเฮ้ยแล้วคู่จิ้นคุณอ่ะ
เออ ใช่นะ ไม่มี
ไม่มันมีสองคนป้าที่เห็นน่ะ
ไม่มีเป็นน้อง
มีโกลัน
น้องน้องรัน
กับเอ่อจีนวย
จีนวยเป็นน้องหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
ไม่จีบ
เราก็ไม่ได้แบบว่าอยากให้ทำให้เขาเสียใจไงน้องเบส อืมใช่ไหมล่ะเราก็รู้ตัวเองไงยังไม่ได้แบบอยากแบบ ลงหลักปักฐานขนาดนั้นอะ
อ่า
เออ
ยังรักอิสระอยู
เออ่ใช่
เอ
มันก็แบบเหมือนแบบตั้งแต่เลิกกับพี่ก้อยมามันก็ไม่ได้แบบมีความคิดแบบ
อ
อยากให้ใครมาอยู่บ้านแทนเขาเลยไง เออ
อุ้ยอุ้ย
พูดแล้วเศร้าวะ
อุ้ย
จริงจริงจริง ไม่แต่ไอ้นั้นนะพี่ไม่ได้โกหกเบสนะจริงๆพี่คุยจริงๆนะไอ้แบรนด์เนมอะแล้วแม่งก็มาติดต่อพี่ แล้วพี่ก็บอกว่าได้พี่ขอกระเป๋า ให้เบส Kamsing วันเกิดแล้วพี่ก็อุดหนุนเขาด้วย อุดหนุนคือเขา
แล้วเขาเท
เขาเท เขาเทพี่
ไม่เรื่องราวคือพี่นิกกี้อ่ะจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เบสวันเกิดเมื่อเมื่อเมื่อเดือนพฤษภาปีเนี้ยแล้วบังเอิญว่าอยู่ๆพี่นิกกี้ก็หายไปไม่ได้ซื้อกระเป๋าให้เบสซื้อชาแนลเลยนะที่เลือกกันอ่ะ
ใช่คุยกันอยู่ ให้ดูแชทเลย ใช่เนี่ยมีแชทอยู่พี่ขอหาแชทก่อนเขาบอกว่าเขาจะจ้างจ้างลงเอ่อ YouTube แล้วเขาก็จะให้งบเอาของพี่ก็เลยบอกเขาว่าได้งั้นนะงบแบบผมขอกระเป๋าให้เบส
อ่า อ่า อ่า
หนึ่งอันแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์
พี่ชายที่ดี
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคได้เลยแต่ว่าหลังจากเดือนนี้นะเพราะว่าเขากำลังสร้างร้านอยู่แล้วพี่ก็ดีใจพี่ก็ดีใจที่เขาได้กระเป๋าพี่ก็เลยอุดหนุนเขาซื้อกิฟต์มิวมิวมาด้วยไอ้เหี้ยหายไปเลย
อ่า เออ แล้วทำไมคุณไม่ออกตังค์ตัวเองให้เบสเลยอ่ะ
โอ้โห พี่ไม่ได้ลูกเจ้าสัวนะเบส ใช่ไหมล่ะ พี่ไม่ได้แบบลูกเจ้าสัวที่บ้านมีรถหลายคันนะ พี่กว่าจะได้เงินสักหมื่นหนึ่งพี่เหนื่อยนะเบส
เราก็เหมือนกันแหละ
ฮะ
เราก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ยแต่น้องเก่งมากสุดยอด
เอ้ยพี่พี่นิกกี้อ่ะให้กำลังใจตลอดเลยอ่ะ
เก่งเลยอ่ะ เออไม่ไม่เพราะว่าเบสเขาเก่งอยู่แล้วไงเราอะ
นี่
เราเข้าใจไงแบบว่าคนแบบทำมาหากินเอ้ยทำไมน้ำลายกูไหลตลอดเวลาเลยวะเนี่ย
เพื่อนปอร์เช่ผม
เออ แล้วแบบผู้หญิงมาชวนคุยอะไรเงี้ยได้ไหมชอบไหม
ชวนคุยเป็นเพื่อนไงได้ไง
ได้เหรอพี่ไม่เอาเลยผู้ชายมาชวนคุยอะ จริงๆไม่ชอบเลยหงุดหงิดไปเที่ยว
บ้าแล้วคุณจะมีเพื่อนผู้ชายได้ไง
น้อย
เออแต่จริงพี่นิกกี้ดูสนิทกับผู้หญิงเยอะ
มี ถ้าผู้หญิงอะเราคุยเราสบายใจมันที่คุยกับน้องถ้าเป็นผู้ชายมาให้พี่ขึ้นรถพี่ไม่ขึ้นนะ เสียเวลา
จริงปะอ่ะถ้าขึ้นแลมโบพี่แพทริกนี้ขึ้นไหม
ไอ้ไปถึงน่ารักกับพี่
ขึ้นอันนี้ขึ้น
มันน่ารักกับพี่แล้วช่วงนี้มันดังไงพี่ก็เลยขึ้น ช่วงนี้มันมาอยู่ มันมาพี่จะทำดีกับมันนะ
เฮ้ย
แต่เมื่อก่อนมันมานั่งอยู่บ้านพี่เอาแมวมา มากับสไปซ์ไง
อ่า
อ่าเดี๋ยววันยูโนอ่ะ
เออใช่ใช่
เอาแมวมานั่งบ้านพี่สมัยสมัยนั้นยังเบาๆอยู่พี่กำลังก็เลย
ก็เลยไม่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่คุยแต่ช่วงนี้ไอ้ปาทิกเริ่มมาแล้วก็เลยเอ้ยน้องรักเลย เวลาเจอตามผับอะบางทีไม่ทักผู้ชายนี่เจอปุ๊บเฮ้ยน้องรักปะทิกอย่างนี้เลยพอมันมาไงใครดังเราก็ต้องคบกับเขาไว้อะ
เออ
อย่างน้อยเราก็ได้ยอดไลค์ได้กระแส ใช่ไหมล่ะ <laughs> ผู้ชายจีบเยอะไหมถามจริง
บอกประ ก่อนหน้านี้
เยอะเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้มี
เยอะไหมดาราปะ
ไม่มีดาราเลยอะมีแต่คนนอก
แล้วหนูไม่ชอบดาราจริงแล้ว
หนู ทำทำไมต้องเอาดาราไม่เอา
ไม่เอาแล้วแต่หนูชอบคนหล่อพี่ดูออก
ไม่เอา ใช่หนูชอบคนหล่อ
ระหว่างหล่อกับรวยชอบอะไร
หล่อ
เพราะอะไรถึงชอบหล่อมากมากกว่ารวย
ก็มีตังค์อยู่แล้ว
เราเลี้ยงได้
ใช่มีตังค์เอง
แล้วทำไมไม่เอาแบบหล่อรวยไปเลย
ก็มีไหมล่ะมีก็เอา
ใกล้แพทริกไง
เอาเราก็เป็นพี่น้องกันก่อน
น่ารักดี
เอาทำไมเราต้องรีบล่ะก็พี่นิกกี้บอกเองว่าให้มียี่สิบอ่ะ
เอออย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ
เห็นไหมมันเร่งหนูอีกแล้ว
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ
เพราะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
โอ้ยยังเด็กมาก
เห็นปะมียี่สิบห้าก็ยังทัน
เด็กเออยี่สิบห้าก็ได้แล้วแล้วน้องเคลียร์ตัวเองยังไงอะ
เฮีย
น้องเคลียร์ตัวเองแบบ คิดละสมมติ มาคุยกับเขาละว่าแบบว่าโอเคเราจะคุยกับเขาคนเดียวเงี้ยเราจะเคลียร์กับหนุ่มๆที่ ค้างในสต็อกเรายังไง
ก็ไม่ตอบไงไม่ตอบไปเลย
หายไปเลยเหรอ
เออ
ดองไปเลยเหรอ
ใช่
ดองเยอะปะ
ดองก็ดองไปเลยเขาพิมพ์อะไรมาไม่ก็ไม่ตอบดองใช่
จริงเหรอ แล้วมีแบบ การที่เราจะเลิกแบบคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเสียดายไหม
ไม่ดิเราก็เลือกไง เราต้องมั่นใจแล้ว
เพราะอะไรถึงแบบสมมติอ่ะคนนี้ไม่คุยละมันมันต้องมีเหตุผลละ น่าเบื่อ ใช่ไหมล่ะการที่เราจะแบบ
ไม่หนูอะตอนหนูโสดใช่ป่ะใครทักมาอย่างเงี้ยหนูตอบหมดนะ
เออ
ไม่แบบสมมติเขาถามอะไรเงี้ยเราก็ตอบเป็นมารยาทตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ยเป็น
อืม
feel อย่างเงี้ยตลอด
ช่วงที่ฮอตสุดนี่คือช่วงที่มีข่าวว่าเลิกกับแฟน ควรจะชอบเข้ามาตอนนั้นปะ
หนูเลิกหนูโสดเมษาใช่ปะ
เออ
ฮอปสุดน่าจะมิถุนา
อ่า
น่าแบบเว้นมาประมาณเดือนสองเดือนเออเออ
คนทักกระหน่ำเลย ดาราทักกระหน่ำอะ
ดาราไม่ค่อยส่วนใหญ่คนข้างนอกไหนอะพี่เปิดของพี่บ้างดี
จะเป็นนางเอก
คนคุยพี่นิกกี้
ของพี่เหรอ ของพี่อะคนไทยบอกตามตรงเลยไม่มีเลยไม่จีบใครเลยแต่ว่าอาจจะมีรั่วๆนะยอมรับว่าอาจจะมีรั่วๆเวลาไปผับอะ ไปผับอาจจะมีรั่วบ้างอ่ารั่วบ้างแบบ
อ่า
เจอคุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะ
อ่า
อาจจะพอมีแต่ว่าถ้าเกิดคุยแบบ กันทุกวันอะไม่มี มากสุดก็มีแค่แบบว่า reply story ถ้าต่างชาติมันก็มีเพราะว่าพี่อะชอบ ดี เอ็ม หาต่างชาติเพราะอะไรรู้ป่ะเขาไม่รู้จักเราไงเพราะว่าถ้าเกิดคนไทยอะเขาก็จะรู้แล้วว่าเราแบบเหี้ย
อ่า
เข้าใจป่ะเขาจะเริ่มแบบมองเราจากไอ้นี่แม่งเจ้าชู้
อ่า มองจากข่าวอ่ะมองจากกระแสอ่า
เออมองจากข่าวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า เราก็เซ็งไง
ไม่ต้องพูดมากค่ะเปิดค่ะ
เราโดนปักปั๊มไง
<laughs> ว้าจะได้เห็นสาวพี่นิกกี้แล้ว
ไม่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 อันนี้คือ
เอาทุกคนด้วยนะ
เพื่อนนะนี่เพื่อน
เอาตั้งตั้งแต่โสดขอทุกคนเหมือนที่เบสเปิดมา เอาทุกคนน่ะ
ทุกคนที่อะไรอ่ะ
ทุกคนที่แบบมีคุยมีอะไรอย่างเงี้ย อ่าอันนี้รู้
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่รู้อยู่แล้ว
อ่าอันนี้แต่ว่าไม่ได้คุยแบบคุยบ่อยนะ
อ่า
ไม่ได้คุยบ่อย
อันนี้ไม่รู้
คนอื่นไม่มีแล้วเบส
<laughs> คนนี้ไม่รู้อยู่แล้ว
ทำไมรู้ใครบอก
พี่น่ะเป็นคนบอกพี่บอกแต่วันนั้น
เอาเหรอ
เออ
เออแต่ว่าไม่ได้แบบคุยทุกวันนะไม่ได้แบบ ไปตามทุกวันนะไม่ไม่ได้อย่างนั้นนะไม่ได้แบบเจอบ่อยๆอ่ะ
อ่าแล้วแบบคุยทุกวันปะทุกชั่วโมงทุกนาที
ไม่ได้แบบ ไม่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 
เอาไม่ได้บอกกัน
บางวันก็ไม่ได้คุยเลย
อย่างนี้เรียกคนคุยเหรอ
ไม่ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีอะเบสมันแบบนั่นแหละพี่ก็บอกน้องเบสนั่นแหละ
เอ้ยแต่อันนี้อยากรู้ถามได้ไหม
ได้
ถ้าสมมติพี่สาวเบสเนี่ยพี่ก้อยเนี่ย
อืม
มีแฟนใหม่คน
hurt
<laughs> ยังไม่ได้ถาม
บอกก้อยแล้ว
ยังไม่ได้ถามเลย hurt แล้ว
hurt
hurt แล้ว
hurt เลยก็เอาง่ายชีวิตพี่ไม่เคยแบบร้องไห้น้อยมากนะถ้าร้องไห้ก็มีแค่แค่แบบเรื่องก้อยอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย
อย่างเดียว จริงๆอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับก้อยเล็กๆน้อยๆอะ
ก็คือ hurt เลยถ้าเขาเปิดตัว
ร้องไห้ตลอด
อ่ะสมมติสมมติสมมติพี่เป็นแฟนเก่าเบสนี้นะให้สมมติว่าเบสเป็นพี่ก้อยสิ
สมมติเบสเป็นก้อยใช่ไหมล่ะ
แต่สมมติว่าพี่ก้อยอ่ะสมมติพี่ก้อย
เบสเป็นก้อย
สมมติพี่ก้อยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเบส
อ่า
เลิกกับพี่นิกกี้แล้วพี่ก้อยมีคู่จิ้นใหม่ที่แบบดังมาก
ยินดีกับเขา
แล้วคุณเสียใจไหม
เสียใจ hurt ยินดีกับเขาแล้วก็แต่พี่ก็บอกเขา ว่าถ้าเกิดมาเดินผ่านแล้วมองหน้ากูต่อยนะ
หมายถึงนักผู้ชายมองหน้า
จริงๆ ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
จริงเหรอทำไมเขาอาจจะอยากเป็นมิตรกับคุณก็ได้
จริง ไม่เอา ถ้ายิ้มยิ้มมาได้แต่อย่ามาแอคใส่นะกูต่อยจริงๆอะ
แล้วแล้วแล้วเขาแบบมาอัปเดตให้ฟังไหมว่าแบบเขามีใครเข้ามา
ไม่ ไม่เคยยุ่งกันเลย
อ๋อไม่ยุ่งกันเลยเขาก็ไม่รู้ของคุณ
เขาก็ เขาก็ไม่ยุ่งกับเรื่องพี่พี่ก็ให้เกียรติเขาชีวิตเขาเขาอยากจะคุยกับใครเขาก็เต็มที่ตามสบายแล้วก็
อ่า
ก็อยากให้เขาเจอแบบ คนแบบดีๆแต่ว่าพี่ก็บอกเขาแบบแต่ก็บอกแบบติดตลกนะ ไม่ได้แบบจริงจังอะแต่แต่อย่าบังเอิญไปเจอกันตามผับนะกูบอกไว้ก่อน เอ้าจริงนะมันเลือดขึ้นหน้านะเอ้าเบสมันเลือดขึ้นหน้าเหรอ
เฮ้ยหนูไม่เคย
เอ้าสมมติ ไอ้เหี้ยมันก็มีอะแต่พี่เคยเจอก้อยในผับบ่อยก็จะกอดกันตลอด
เอา อ่า
เพราะเวลาพี่แบบว่าเจอก้อยพี่จะแบบติดลูกขี้อ้อนเนี่ย
อ่า
เจอที่ผับอะไรเงี้ยเวลาเมาก็จะแบบว่า
ก็เป็นก็จบกันด้วยดีไง
ก็จะกอดใช่จะจะกอดทุกครั้ง
เออ เออ
อะไรเงี้ย จะกอดทุกครั้งเวลาเจอกันแล้วก็ จะบอกก้อยว่าอย่าแต่ อย่ามาบังเอิญสมมุติ ก้อยมีหนุ่มใหม่ที่ผับ ถ้าพี่มากับสาวใหม่เจ้ากัน <laughs> บอกก้อยวันนั้นจะไม่เกิดอะไรขึ้น วันนั้นเจ้ากันโอเคชนแก้วแยกย้าย
โอเค โอเค
แต่ถ้าเกิด กูอยู่คนเดียว
เออ
แล้วกู เมาด้วยแล้วกูหาหญิงไม่ได้
เออ
แล้วมาเดินจูงมือผ่านหน้ากู
เออ
แล้วมาแอคใส่กูอ่ะกูต่อยนะ
ที่ต่อยนี่คือห่วงหรือว่าอะไร
หมั่นไส้ขอสักที
เอาแล้วถ้าเขาแล้วถ้าเขามีแล้วเขามีข่าวเปิดตัวกันเงี้ยทำไงอะ
ยินดี
เอาแล้วต้องไปเจอกันที่ผับคุณก็ไปต่อยเป็นข่าวอะดิ
ก็ถ้ามองหน้าพี่อะสมมติถ้าแอคใส่พี่อะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่ายิ้มแย้มแบบอัธยาศัยอะก็โอเค
อ่า
แต่อย่ามาอย่าแบบแบบแบบเป็นไงแฟนกูอะไรเงี้ย
อ่าแอคแอคอ่า
กูเอามึงนะไอสัตว์แต่ก็พี่แต่พี่ก็เลือกคนเอานะ
เออ
ไม่ใช่แบบว่าเอาหมดนะถ้าเป็นตะวันฉายพี่ก็โอเค ไม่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 เป็นไร ใช่ไหมหรือถ้าเป็นลูกนักการเมืองไม่เป็นไรก้อยไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิด หน้าหวานๆและตัวเล็กกว่ากูอะกูเอานะกูเลือกคนนะ
เออดีดีอยากไปด้วยเรียกด้วยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปยืนเชียร์
เชื่อปะเนี่ย
เชื่อ
เหรอไม่หรอก
ไม่หนูว่าพี่นิกกี้อาจจะไม่บุกแต่ว่ามีในใจอะหัวร้อนนิดนึง
มีในใจมีแน่
มันเป็นธรรมดาเว้ย
ธรรมดาของคนนะอย่าอย่ามันโลกสวยอะใช่ปะล่ะ
เออ จริงมันธรรมดาเป็นทุกคนอะ
ถ้าคนที่ เองรักแล้วก็เขาไปมีแฟนใหม่มันก็ต้องเฮิร์ตเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะน้อง
เออก็แสดงว่ายังรักอยู่ดิ
มันก็รักรักเหมือนเดิม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
รักเหมือนเดิม
ตายละ แต่หนูไม่รักนะหนูไปเลยแบบติดจรวด
พี่เลิกกันดีไง
เออไม่จริง
พี่ยังเข้าบ้านก็ได้ปกติ
หรอมีรหัสมีรหัสบ้านกันปะ
ทุกวัน ไม่มีรหัสแต่ว่าแม่บ้านเขาก็รู้อะ พี่พี่มาพี่อุ้มหมาเข้าไปเนี่ยพี่เข้าไปกินข้าวเข้าไปแบบ ไปฉี่ได้ <laughs> แค่ไม่ขึ้นไปห้องนอนเขาเฉย
เออ
แค่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยปกติ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
จริง
น่ารักเนาะ
FaceTime ได้ อืมเขามีอะไรเขาก็เล่าแต่ว่าเพียงแต่ว่า ก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องแบบว่าเขาแบบมีคนคุยยังเขาก็จะไม่มาถามพี่ว่า
อืม
พี่มีคนคุยยังอะไรเงี้ย
แล้วแบบเคยแบบคิดไหมว่าอนาคตพี่จะแบบมีแฟนแบบเป็นยังไง พี่คิดว่า
ตอนนี้เหรอ
เออเคยแบบจินตนาการไหมว่าแบบเฮ้ย แฟนคนต่อไปแม่งต้องเป็นงี้อะไรเงี้ย
คือตอนนี้พี่อะ ยังอย่างนี้เบสคือแบบก็คือพี่กะว่าแบบว่าจะเต็มเหนียวถึงอายุสามห้าไปเลย
เที่ยวให้สุด
เออ
คุยไปเรื่อย
ก็เต็มเหนียวเลยอะ
อันนี้อายุเท่าไหร่ละ
สามสามสามสี่แล้วนะ
อุ้ยอีกสองปีเองอะ
อีกใช่เวลาพี่จะหมดแล้ว
ทำไมต้องสามห้าล่ะ
ก็คือพี่อะเคยเล็งไว้แล้วว่า สามห้าอยากแบบ นิ่งๆแล้ว
อ่า
มีครอบครัวแล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้พี่สามจะสามสี่ใช่ปะแล้วถ้าพี่จะแต่งสามห้ามันไม่ทันปะมันต้องศึกษาก่อนนะมันต้องเป็นแฟนกันก่อน
อืม ก็สามห้าเดี๋ยวไปหาตอนนั้นเลยเร่งเลย
อ๋อได้ใครก็
เร่งเลยเร่งเลยใครผ่านหน้าบ้านก็เจอกัน
แต่งงานเลย
เร่งเลยตอนนั้นแหละตอนนั้นน่ะหน้ามืดเลย
บอกอยู่
<laughs> คือตอนแรกพี่ติ๋มโอ้โหเบสพี่แบบเลิกก้อยอ่ะสองสามเดือนนะคือแบบติ๋มไปเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ติ๋มคือติ๋มเลยนะติ๋มคือแบบไม่ค่อยจับมือผู้หญิงอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ลืมอ่ะ มันลืมอ่ะมันลืมวิชา
ลืม
<laughs> เข้าใจปีศาจ
ไม่ได้เจ้าชู้มานานไม่ได้ใช้ของมานาน
เออ เข้าใจปีศาจที่มันไม่ได้แบบใช้พลังมานานป่ะ
เออเข้าใจ
มันลืมอ่ะ
เออ
มันลืมแล้วก็จนแบบเบียร์ประโยคอ่ะเขาก็จะบิ้วพี่ตลอด เชี่ยมึงคึกหน่อยสิวะ มึงคึกหน่อยมึงคึกหน่อย
เขาไม่อยากให้เราเสียใจไงพี่เบียร์เขาจะ feel นั้น
ใช่ แล้วพี่ก๊อกหลุดตอนมาญี่ปุ่นกับเขานี่แหละ
เออ
เป็น ไอ้แจ็คก็กลับบ้านไม่ไหวไอ้แจ็คมันเป็นคนแบบ
เออ
กินเหล้านานไม่ได้ไอ้นี่มันแบบกลับไปนอนกลับไปนอนก็เหลือพี่กับเบียร์ประโยค
อ่า ก็เลย
สองคน
ฉีกเลย
เขาก็จะเป็นแบบเขาเขาเขาโรคจิตเขาเป็นแบบผู้กำกับ
อืม
ชอบกำกับคนชอบสั่งคน เขาก็จะแบบกำกับนิกกี้แบบกำกับพี่อะไปลากคนนั้นมา
อ่า
ไปลากคนนี้ไอ้นิกกี้ไปลากคนนี้มาเฮ้ยน้ำลายไหลอีกแล้ว
แล้วพี่ทำปะ
ก็ต้องถามมาลูกพี่สั่งอะกลายเป็นพี่อะกับพี่เบียร์ประโยคอะยิงกันสองคนอะผู้หญิงแบบสิบยี่สิบคนอะเบส
เอ้าแล้วแล้วเจ๊ไม่ถึงเหรอ
เจ๊ไม่รู้เลยเจ๊รู้ก็เพิ่งมารู้ในคลิปนี่แหละ
เอ้า จริงเหรอไม่เกี่ยวมาเที่ยวกันเฉย
แต่ไม่มีอะไรนะครับ เจ๊ครับ ไม่มีอะไรครับแค่ผู้หญิงมาแล้วก็เออเราก็เลี้ยงเหล้าผู้หญิงเฉยๆ
ๆอ่า
อ่าแล้วก็ต่างคนต่างกลับผมก็กลับกับพี่เบียร์สองคน
อ่าไม่ได้ทำอะไร
อ่านั่นแหละ ไม่มีไม่มีไม่มีทำอะไร เผื่อเจ๊ดูไง
อ๋อ อ่าแต่แล้วคุณสนิทกับพี่เบียร์ได้ไงตอนแรกคุณไม่ได้สนิทปะ
<laughs> ไม่ได้สนิทตอนแรกอะ
แล้วรู้จักกันได้ไง
ก็เนี่ยเริ่มต้นจากถ่าย YouTube แล้วก็เหมือนแบบ
ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือนแบบคุยโทรศัพท์กันบ่อยมั้ง แล้วก็ชอบคุยแบบเรื่องที่แบบ เราชอบคุยกันอะ เพราะเขาก็ไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กับคนอื่นอะเขาก็จะบิ้วพี่แบบเขาก็เห็นเราโสดอะมั้ง
อ่า
เขาก็แบบช่วยแนะนำไงคนนี้น่ารักนะคนนี้น่ารักนะเพราะเขาทำไม่ได้ไง เขาทำไม่ได้เขาก็แบบมาขอให้เราทำแทนนะ
แต่ อ่า
ไม่ไม่ไม่แล้วสมมติเขาฟอลน้องเช็คยอดฟอลกันไหมสมมติเดี๋ยวดูก่อนแพทริกฟอลคนกี่คน
เขาฟอลเยอะเป็นพันเลย
แล้วสมมติยอดฟอลเพิ่มอ่ะหนูถามจริงแอบเข้าไปดูไหมว่าฟอลใคร
ดู
เหรอ
ผู้หญิงเป็นแบบนี้หมดหนูบอกเลย
ผู้ชายก็เป็น
จริงเหรอ
เออ
จริงปะ
เป็น แต่ไม่พูด
จริงปะเนี่ย
ผู้ชายก็เป็นแต่ไม่พูด
ไม่เป็นไม่แล้วแล้วเป็นอย่างนี้ป่ะสมมติว่าสมมตินะถ้าสมมติเราโสดอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีผู้ชายทักมาเราก็จะเอาผู้ชายคนเนี้ยไปถามคิดคนที่เราคิดว่าน่าจะรู้จัก
อืม
ก่อนว่าเขาเป็นยังไง
อ๋อไม่ พี่ไม่แต่น้องถามเนี่ย
ถาม
ผู้หญิงเขาเช็คกันนะ
ผู้หญิงเขาจะคุยกันหมด
ใช่ไหมล่ะ
จริง
ผู้หญิงกันเมาส์กันเยอะ
โอเคทุกคนจะไปช่องพี่นิกกี้ต่อนะ
ได้ครับฝากไปดูด้วยนะครับแฟนคลับของน้องเบสแล้วก็น้องแพทริกนะครับฝากไปดูช่องผมด้วยนะครับขอบคุณน้องเบสมาก
ตอนแรกหนูจะชวนเขามานะ
เอาเหรอแล้วไม่ไม่ไม่ชวนมา
แต่เขาติดถ่ายงานลูกค้าอยู่
เอาละไปถึงมีลูกค้าเข้าแล้วเหรอนี่
มีลูกค้าเข้าแล้วเขาเป็นคนดัง
โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ
เดี๋ยวนี้
The one you know
เออเขามีงานทุกวันเดี๋ยวนี้
เออไม่แต่ว่าตอนนั้นพี่เห็นไอ้คลิปตอนแรกที่เจอกับแพทริกกับ ครั้งแรกเลยน้องไม่เห็นมองเลยใช่ปะ
ใช่ ตอนนั้นมีแฟนอยู่ ตอนนั้นคบกับคนเก่าอยู่
อ๋อ อ่าอ๋อแต่ว่าตอนมีแฟนนี่ไม่วอกแวกเลย
ไม่เลยหนู
เจอคนหล่อก็ไม่มองเลย
หนูรักเดียวใจเดียวสุด
ต่างกับพี่พี่มองเยิ้มเลย
ๆโถ หนูไม่รู้จะออกความคิดเห็นยังไงเลย
<laughs> ชอบเป็นคนด่า
เวลาไม่รู้ป่ะเวลาแบบเขาเห็นว่าหนูสนิทกับพี่นิกกี้แล้วก็พี่ก้อยใช่ป่ะแล้วตอนที่พี่เลิกกันแรกๆคนก็มาถามเบสเยอะมากว่าเขาเลิกกันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอบไม่ถูกเลยค่ะ
มีแต่คนคิดว่าพี่เป็นนอกใจพี่ คือแบบเหมือนคนเป็นโจรอะ
เออ
เข้าใจป่ะว่ากูเคยขโมยของอะพอของหายก็ต้องเป็นกูอีกอะ
มันก็ต้องขโมยอีกเออ
ใช่ไหมล่ะเหมือนแบบพี่เคยนอกใจแฟนอะ
แต่อันนี้ไม่ได้นอกอันนี้ถามเบสถามพี่ก้อยแล้ว
ไม่ได้นอกไม่มีนอกใจเลยแต่ว่ามีเรื่องแบบ ก้อยเล่าให้ใครฟังแล้วมั้ง
เล่าแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
จะกลับไปจีบเขาใหม่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดสมมติพี่สามห้าแล้วเขาก็ยังไม่มีแฟนอะ
เอ้ย มีลุ้นเหรอ
ก็ไม่ก็แล้วแต่เขาเลยนะเขามีก่อนก็เรื่องของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ้า จริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเขามีก็เรื่องของเขา
อ่าแต่ถ้าไม่มีอ่ะ
เออ ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวนั่นค่อยว่ากันเดี๋ยวร้องไห้เวลาเขาเขียนหนังสือถึงพี่อ่ะ อ่านบทเขาว่านอนร้องไห้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้พี่อ่ะ
อุ้ย
เออ
ทุกวันนี้ยังเก็บของที่เขาเคยให้อยู่ปะ
ก็เก็บหมดทุกอย่าง
ดูไหม
ฮะ
แบบเคยไปนั่งย้อนดูปะ
ก็จะดูพวกนั่นแหละพวกรูปพวกอะไรเงี้ย
อุ้ย
มีบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ ไอโฟน มันชอบเด้งไง รูปเก่าๆมันชอบเด้งมา
อ่า
เออ มันชอบเด้งมา
รู้สึกอะไรปะ
ฮะ
อยากรู้ว่าผู้ชายเวลาแบบดูรูปแฟนเก่ามันรู้สึกว่า
มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่มันก็แค่แบบว่า ไอ้เหี้ยนี่เราเลิกกันแล้ววะ ประมาณนั้นนะ
เออ
แต่มันก็โอเคน้องเบสเพราะว่าพี่ก็เห็นหลายคู่เลิกกันแล้วแบบไม่คุยกันไงแต่ของพี่เหมือนแบบคุยคุยได้เหมือนเดิมอะ
เออใช่
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่า
ก็พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดไง
เออเพียงแต่ว่าไม่ได้แบบว่า ไปแบบ ไปใช้สถานะแฟนนะไม่ได้ไปชู้สาวเหมือนสมัยก่อนเลย
อืมอืม
เออแต่ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมด ก็บอกเขาแล้วว่าเขาว่าน่าจะได้แบบแฟนดีๆเออก็คบกับคนแบบ ดูแลเราได้เราจะได้ไม่เหนื่อยเราจะได้ดูแลตัวเองกับ กับแม่กับพ่อ ดูแลพ่อก็เหนื่อยแล้ว ไม่ต้องดูแลผู้หรอก แค่ดูแลพ่อก็เหนื่อยแล้ว เบส
เออ
เออ
ใช่ไง
ใช่ไหมล่ะถ้าดูแลผู้ด้วยดูแลพ่อด้วยเหี้ยเหนื่อยนะ ดูแลพ่อปัจจุบันเหนื่อยกว่าผู้อีกมั้ง
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณพี่นิกกี้มากไปติดตามช่องพี่นิกกี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปพี่นิกกี้กันต่อแล้วลงพร้อมกัน
น้องแม่ขอบคุณมากครับน้องสบายมาก ได้จ้า ขอบคุณมากเบส
เออเป็นไงรถหนูสวยใช่ปะ
เออ สวยเหมาะกับน้อง
เออเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ช่องพี่นิกกี้
ได้
ไม่รู้เขาจะแกล้งอะไรหรือเปล่า
ไม่แกล้งหรอกมาเลย
<laughs> โอเคไปค่ะ
จ้า